สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับ Easy Life My Way อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่ในคาเฟ่ค่ะทุกคน ฝนตกนะคะ ขับมอเตอร์ไซค์มาค่ะ ไม่เปียกเพราะว่าใส่เสื้อกันฝนค่ะ วันนี้มาซื้อเครื่องดื่มค่ะทุกคน วันนี้ก็ซื้อเป็นชาเขียวปั่นหวานน้อยกับ Mix burry Smoothie ค่ะ หวานน้อยเหมือนกัน แล้ววันนี้เขาก็แถมแก้วให้หนึ่งใบนะคะ แก้วไว้ใส่เครื่องดื่มค่ะทุกคน วันนี้เขาแจกเป็นสีชมพูนะคะ สวยงาม นี่เดี๋ยวเอาเอาออกมาให้ดูนะคะว่าหน้าตาน้องเป็นยังไง หน้าตาเครื่องดื่มของเรา น่ากินมาก สีสันนะคะ นี่ คนเดียวเลยสองแก้ว โต๊ะเขาก็สวยดีนะคะทุกคน มันเป็นดอกไม้แห้งนะคะ กลีบดอกไม้แห้งอะไรเงี้ยค่ะ สีสันสวยงาม โต๊ะสวยมาก อากาศเย็นสบายเลยค่ะ ข้างในเขาเปิดแอร์แล้วฝนตกข้างนอกด้วยนะคะ ชาเขียวก็หอมชาเขียวมากเลยค่ะ อันนี้เป็น เราก็มาดื่มมิกซ์เบอร์รี่นะคะ รสชาติเปรี้ยวนะคะ ชอบค่ะ ชอบเปรี้ยวเปรี้ยว เปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวาน อร่อยดีค่ะทุกคน สดชื่นเลย มิกซ์เบอร์รี่ ชาเขียวก็หอมชาเขียวมากๆ ก็ซื้อเครื่องดื่มสองแก้วมาสามวันแล้วนะคะทุกคน วันละสองแก้วสองแก้ว ชอบกินเมนูปั่นค่ะทุกคน เพราะว่า ร้อนมากๆ ชอบเมนูปั่น กินแล้วเย็นสดชื่นค่ะ นั่งมองฝนตกไปนะคะ ฝนตกปรอยๆ ก็ขับมอไซค์มาค่ะทุกคน มิกเบอร์รี่ก็อร่อยมากๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ ตอนนี้เราก็จะมาแกะถุงนะคะ ดูแก้วนะคะว่าแก้วน่ารักแบบไหน ได้ไปแล้วสีเหลืองกับสีแดงค่ะ วันนี้เขาแจกเป็นสีชมพู ไม่มีสปอนเซอร์นะคะทุกคน มาเป็นลูกค้าค่ะ มาซื้อเครื่องดื่มเขาสองแก้ว เขาก็แถมแก้วใบนี้มาให้ค่ะ น่ารักมาก สีชมพูหวานแหวว ลายมังกร นั่งคนเดียวเพลินๆนะคะ ในคาเฟ่เขาก็เปิดเพลงให้ฟังนะคะทุกคน เพลงเพราะๆเลยค่ะ นั่งฟังเพลงเพลินๆ สองแก้วก็อิ่มนะทุกคน ก็ได้ของแถมไปครบสามสีเลยค่ะ ก็จะเป็นแก้วใส่เครื่องดื่มนะคะ แก้วพลาสติกใส่เครื่องดื่ม วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะ วันนี้ต้องลาทุกคนไปก่อน ส่งกำลังใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ